คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัท ป.ปันวิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด และบอย โกสิยพงษ์ จัดโครงการ Pass the Hope Forward เป็นโครงการระดมทุนเพื่อปรับปรุงห้องผ่าตัดที่ทรุดโทรมของโรงพยาบาลศิริราช เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ผ่านการจัดจำหน่ายโปสการ์ด 4 ชุด ออกแบบโดย 20 ศิลปิน ชุดแรก Hope Love Surround You จำหน่าย 100 บาทต่อชุด ชุดละ 5 แบบ ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภานี้ หรือ LINE OA @ppunse
โครงการ Pass the Hope Forward ส่งรอยยิ้ม ส่งความสุข มอบความหวัง เป็นโครงการที่ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกับทางศิริราชมูลนิธิ กับทางป.ปันวิสาหกิจเพื่อสังคม แล้วก็โครงการนี้เริ่มต้นโดยคุณบอยโกสิยพงษ์ครับ ที่เห็นถึงภารกิจที่โรงพยาบาลศิริราชได้ดูแลประชาชนจำนวนมากมหาศาลครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากจะหารายได้มาปรับปรุงห้องผ่าตัดตึกสยามินซึ่งมี 3 ชั้น มีจำนวนกว่า 60 ห้อง เราใช้มากว่า 37 ปีแล้ว มีคนไข้จำนวนกว่า 1 ล้านคนที่ได้รับการดูแลครับ แต่ขณะนี้มันทรุดโทรมจนกระทั่งบางครั้งเราไม่สามารถใช้งานได้ สิ่งที่เราต้องการคือเราอยากจะส่งความหวังนี้ไปถึงผู้ป่วยจำนวนมากที่รอการรักษาอยู่ เพื่อที่รักษาชีวิตและทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทางบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด รวมถึงบริษัทเครือกลุ่มเซ็นทรัลแล้วก็ทาง Bangkok Illustration Fair แล้วก็ช่องวันเข้ามาร่วมช่วยตรงนี้ โดยเชิญทางศิลปินในการมาเขียนโปสการ์ดรูปสวยๆนะครับ ทั้งหมดมี 4 ชุด ชุดหนึ่งมี 5 แบบครับ แล้วก็เราตั้งใจที่จะขายใน 1 ชุดจำนวน 100 บาท เพื่อที่จะนำเงินรายได้บริจาคนี้มาช่วยในการสร้างห้องผ่าตัดและช่วยชีวิตคนไข้ต่อไปครับ เงิน 100 บาทหรือมากกว่านั้นที่ท่านกรุณาซื้อโปสการ์ดชุดนี้ นอกจากจะมีส่วนร่วมในการ สร้างห้องผ่าตัดที่มีความสำคัญต่อชีวิตของคนไทยจำนวนมากมาย แต่ที่สำคัญคือได้ให้โอกาสคือส่งมอบความหวังและกำลังใจให้กับคนเหล่านั้น รวมถึงท่านสามารถที่จะส่งโปสการ์ดนี้ไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ และเชื่อว่าไม่ได้เฉพาะโรงพยาบาลศิริราชครับ โรงพยาบาลที่อื่นทั่วประเทศก็ยังต้องการความหวังและกำลังใจเช่นเดียวกัน 100 บาทสามารถที่จะช่วยคนจำนวนมาก และก็มั่นใจได้ว่าท่านจะส่งต่อไปถึงชีวิตผู้คนอีกอย่างน้อยในอนาคตมากมายเลยครับ